บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจังหวัดภูเก็ต เป็นจังหวัดที่ 11 พร้อมมอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายประชารัฐ ร่วมสร้างจุดแข็ง ลดจุดด้อย เสริมความแข็งแกร่ง ณ โรงแรมเพิร์ลจังหวัดภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องที่สร้างปรากฏการณ์ประชารัฐครั้งแรกในประเทศไทย จนเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
ตอนนี้อันดามันจะเริ่มแข็งแรง ถ้าแผนเราเสร็จเมื่อไหร่ เราจะขยายออกไปที่ 14 จังหวัดภาคใต้ ถ้าเกิดเราไปได้เราก็จะติดต่อไปยังภูมิภาคอื่น เพราะว่าการเชื่อมโยงต่อยอดเนี่ยมันจะทำให้เอาความเก่งความถนัดของแต่ละจังหวัดมารวมตัวกันเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด
ไทยเบฟร่วมขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน